สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะในสัปดาห์ที่ 16 คาบเรียนที่ 1 เราจะอยู่ในเรื่องของภาษาถิ่นนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้จดให้คุณครูก่อนนะคะ เกี่ยวกับความหมายของภาษาถิ่นนะ ภาษาถิ่นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูนะว่าภาษาถิ่นคืออะไร ความหมายของภาษาถิ่นก็คือ ภาษาที่เราใช้พูดสื่อสารกันภายในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ การเรียกของสิ่งเดียวกันเนี่ยแต่ละท้องถิ่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน เราจึงจะต้องมีภาษาไทยมาตรฐานกำกับเอาไว้ เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารความหมายให้ตรงกันทุกภาค คำคำเดียวนะคะ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันในแต่ละท้องถิ่น ดังนั้นเราจึงจะต้องมี ภาษาไทยมาตรฐานกำกับความหมายเอาไว้ นะคะ ให้นักเรียนจดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เอาสมุดขึ้นมาจดก่อนค่ะ นะคะบอกถึงความหมายของภาษาถิ่นนะซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะนักเรียนจดตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะจะมีภาษาถิ่นอยู่ ทั้ง 3 ภาคที่เราจะต้องเรียนนะคะ นั่นก็คือภาคเหนือ ภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะคะส่วนภาคกลางซึ่งเราใช้ภาษาภาคกลางอยู่แล้วนะคะแต่ภาษาถิ่นของภาคกลางก็จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไป อย่างใกล้ๆกรุงเทพก็อาจจะเป็น จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งการพูดของเขาก็จะมีภาษาท้องถิ่นที่จะเนอออกไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนในครั้งต่อไปนะ เมื่อนักเรียนจดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เวลาสำหรับนักเรียนที่จะจดตรงนี้นะ สมมุติว่านักเรียนจด ตรงนี้อยู่นะคะ ก็สต็อปค้างเอาไว้ก่อนได้ เดี๋ยวมาดูเพลงอันต่อไปกับคุณครูก่อนนะว่าจะเป็นเพลงอะไร และนักเรียนก็ฝึกซ้อมร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นเพลงอะไรนักเรียนช่วยร้องตามได้เนี่ยนะคะ มีเนื้อเพลงให้เราด้วย
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว
มาอู้
มาแซว
เป็นคน
ล ร้องได้เลยนะคะ
ข้าเจ้าจะเลือกเอาใผ อ้ายบ่าวเจียงฮาย จื้อแก้วมาลู อ้ายป๋องคุณแป้เขียวสูน อ้ายคำ อ้ายมูล อ้ายสม อ้ายมี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป๋นปี๋ ป้อแม่ข้าปูสลี อ้ายบ่าวตั๋วดีหายแซบหายสอย ข้าเจ้าบ่เจื้อแหมแล้ว จะแต่งกับแมวไปอยู่ป๋ายดอย ขายผ้าขายเพชร ขายพลอย ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป๋นปี๋ ป้อแม่ข้าปูสลี อ้ายบ่าวตั๋วดีหายแซบหายสอย ข้าเจ้าบ่เจื้อแหมแล้ว จะแต่งกับแมวไปอยู่ป๋ายดอย ขายผ้าขายเพชร ขายพลอย ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
จบไปแล้วนะคะ จบไปแล้วสำหรับบทเพลงของสาวเจียงใหม่นะคะ ถ้าเกิดเป็นบทเพลงของสาวเชียงใหม่เนี่ย มันเป็นบทเพลงที่เป็นของทางภาคเหนือนะคะ ทีนี้นักเรียนเอาสมุดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เป็นเล่มของเด็กน่ารักนะคะ นักเรียนเอาขึ้นมาเลยนะ เมื่อนักเรียนขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดหน้า 166 นะคะ 166 นะ มาดูว่าภาษาถิ่นเนี่ยนะคะ คืออะไร แล้วเราจะเรียนในภาคอะไรบ้าง อย่างที่คุณครูเคยบอกนะคะว่ามันจะมีทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้นะคะ และเมื่อเรียนนักเรียนสามารถที่จะพูดภาษาถิ่นนั้นๆ ได้ด้วยนะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดได้เหมือนเขาทั้งหมด แต่เราสามารถเมื่อได้ฟังสำเนียงของเขา เราสามารถจะบอกได้ว่า อ่ะ คนนี้นะคะ เป็นคนภาคอะไรได้นะคะ โดยการสังเกตหรือฟังจากการสื่อสาร การพูดสื่อสารของเขา ก็จะสามารถบอกเราได้ว่าเขาเป็นคนภาคอะไรนะคะ บางคำเราอาจจะพูดได้บ้าง หรือพูดไม่ได้บ้างไม่เป็นไร แต่เราสามารถฟังสำเนียงเขาออกนะคะ ว่าเป็นคนภาคอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆ สอนนักเรียนนะ ก่อนอื่นนักเรียนเปิดมาเล่มเด็กน่ารักนะคะ เล่มเด็กน่ารัก หน้า 166 นะ สำหรับเด็กที่เอามาแล้วนะคะ อาจจะอยู่ทางบ้าน เราเรียนทางบ้านนะคะ เราก็เปิดดูได้เลยนะคะ ดูหน้า 166 นะคะ ตารางเปรียบเทียบการออกเสียงคำภาษาถิ่นในบางคำที่เราอาจจะรู้จักนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงได้เลยนะคะ เหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของภาษาถิ่นของเขาโดยตรงนะ ทีนี้นักเรียนดูคำว่าช้างนะคะ ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือจะเรียกว่าอะไรนะคะ จะออกเสียงอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นคำว่าช้างภาษาถิ่นเหนือก็จะเป็นจ๊าง ออกเสียงจอจานนะคะ จ๊างนะคะ ถ้าเป็นอีสาน ซ้าง ซ้างนะคะ ต่อไปคำว่ารู้นะคะ ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือก็คือออกเสียงคำว่า ฮู้นะคะ อีสานก็ฮู้ คือออกเสียงเดียวกันเลยค่ะ สำหรับคำว่ารู้นะคะ ต่อไปคำว่าเรือนนะคะ เรือนก็คือเฮือนนะคะ เฮือน ภาษาถิ่นอีสานก็เฮือนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอีสานกับเหนือเนี่ยนะคะ เป็นพี่น้องกัน ออกเสียงคล้ายกันในบางคำเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นรองเท้า เกิบนะคะ อีสานก็เกิบเหมือนกันนะคะ ต่อไปไปดูในหน้าที่ 167 นะคะ หน้า 167 นักเรียนสามารถออกสำเนียงตามคุณครูได้เลยนะคะ ภาษาถิ่นใต้นะคะ บางคำใช้คำเดียวกับภาษาไทยมาตรฐานเลยก็ได้นะคะ แต่ออกเสียงสั้นกว่าสำหรับภาษาถิ่นใต้นะคะ เขาออกเสียงสั้นห้วนๆ นะคะ อันนั้นคือพื้นเสียงของคนทางภาคใต้นะคะ ต่อไปคำว่าถนน ภาคใต้เขาก็จะออกว่า หนนนะคะ หนน สั้นแล้วก็เร็ว นน นะคะ ตลาดก็จะเป็น ลาด ลาด อย่างเช่นคนใต้อาจจะพูดว่าไปไหน ไปลาดนะคะ ครูเพชรก็อาจจะพูดไม่เหมือนนะคะ ต้องขออภัยคนที่เป็นภาษาถิ่นใต้จริงๆนะคะ คุณครูก็พยายามที่จะฝึกและสอน เพราะว่าคุณครูก็ไม่ใช่คนภาคใต้นะคะ ต่อไปจระเข้นะคะ จระเข้ ภาษาถิ่นใต้ก็จะออกเสียงว่า เข เห็นเขไหม อย่างเงี้ยค่ะ นะ ลองฝึกดูค่ะ นะคะ ครูนวรัตน์กลัวออกเสียงเพี้ยนนะคะ ก็ไม่กล้าที่จะออกเสียงมากนะ ต่อไป การเทียบตารางอีกอันหนึ่งนะคะ เช่นคำว่าพูดนะคะ พูดภาษาถิ่นเหนือจะเรียกว่า อู้ นะคะ พูดคืออู้นะคะ อย่างเช่นพูดภาษาเหนือก็จะพูดว่า อู้ก๋ำเมืองก่อเจ้านะคะ ออกประมาณอย่างนี้นะ ต่อไปภาษาอีสานก็คือจะเว้านะคะ เว้านักเรียนจะใส่ไม้เอกหรือไม้โทก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปภาษาถิ่นใต้ก็จะเป็นแหลง แหรงนะคะ นักเรียนดูตามในหนังสือได้เลยนะคะ อยู่ในหน้า 167 นะ ต่อไปคำว่าดูค่ะ ดูก็จะเป็นภาษาถิ่นเหนือก็คือ ผอ นะคะ คือป่อช้างอะไรแบบนี้ค่ะ ผ่อจ๊าง แปลว่าดูช้างนะคะ ต่อไปเบิง เบิงคืออีสานนะคะ เบิงแปลว่าดูนะคะ เบิงอีหยัง แปลว่าดูอะไร อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปแหล แหล แหลไร อันนี้เป็นภาษาถิ่นใต้นะคะ แหลไร แปลว่าดูอะไรนะคะ เป็นการคำถามนะคะ ต่อไป อร่อย ภาษาถิ่นเหนือก็จะใช้คำพูดว่า ลำนะคะ ไม่ใช่ลำฟ้อนลำนะคะ ลำแปลว่าอร่อย ลำแต๊ๆ เจ้า อย่างเงี้ยนะคะ ข้าวซอย ข้าวซอยแปลว่าไม่ใช่ข้าวซอยเหมือนภาษาไทยภาคกลางนะ ข้าวซอยคือข้าวซอยนั้นซอยนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นชื่อของอาหารค่ะ ของภาคเหนือนะคะ เราเรียกว่าข้าวซอยนะคะ ถ้าเราบอกว่าข้าวซอยอร่อยมากนะคะ เราจะพูดว่าอะไรนะคะ ข้าวซอยลำแต๊ๆ เจ้านะคะ ภาษาเหนือก็จะพูดช้าๆ นะคะ อ่อนหวานนะ ต่อไปถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือแซ่บนะคะ แปลว่าอร่อย แซ่บนะคะ แซ่บจะมีไม้เอกหรือไม่มีก็ได้นะคะ แซ่บ อะไรบ้างที่แซ่บ อย่างเช่น เราจะได้ยินกันว่ากินส้มตำ เราอาจจะพูดว่ากินส้มตำอร่อยมากๆ เราอาจจะพูดว่ากินตำบักหุ่งแซ่บหลายๆ เด้อ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปหรอย นะคะ อร่อยคือภาษาภาคใต้แปลว่าอร่อยนะคะ แปลว่าอร่อยนะคะ เช่น หรอยแหรงนะคะ หนมจีนหรอยแหรง อะไรแบบนี้ค่ะ จะขึ้นแบบสั้นๆ ห้วนๆ นะคะ แล้วพูดเร็วนะคะ สำหรับคนถิ่นใต้นะคะ หนมจีนหรอยแหรง อะไรแบบนี้นะคะ ลองฝึกดูนะ ต่อไปมะละกอ เห็นไหมคะ มะละกอ ภาษาถิ่นเหนือก็จะเรียกว่า บะก๊วยเต้ดนะคะ บะก๊วยเต้ดนะคะ แปลว่ามะละกอนะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเป็นบักฮุ่ง บักฮุ่ง ขึ้นสูงนะคะ บักฮุ่งนะ แต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้ก็จะเป็น ลอกอ ลอกอ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเจ้าของภาษาจริงๆ ครูเพชรต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คือพยายามที่จะสอนเด็กให้รู้จักการฟังสำเนียงนะคะ อาจจะโดยผ่านการบทเพลงหรือผ่านบทละครก็ได้นะคะ นักเรียนก็พยายามที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับอีกอันนึงนะคะ ขนมจีน ขนมจีนภาษาถิ่นเหนือเขาเรียกว่าขนมเส้นนะคะ ออกเสียงว่าขนมเส้นก่อเจ้านะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานขนมเส้นเนี่ย ขนมจีนเขาก็จะเรียกว่าข้าวปุ้นนะคะ สำเนียงไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือก็จะเป็นขนมเส้นเจ้า ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเป็นข้าวปุ้นนะคะ สั้นๆ นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาภาคใต้ก็จะเป็นหนมจีน หนมจีนนะคะ จะออกเสียงแบบประมาณอย่างนี้นะคะ ต่อไปกางเกง ภาษาถิ่นใต้เขาเป็นก้างเก๋ง ก้างเก๋ง ก้างเก๋ง อย่างนี้นะคะ จะเร็วนิดนึง ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือเขาก็จะเรียกว่าเตี่ยวนะคะ เตี่ยว นักเรียนดูในหนังสือหน้า 137 เลยนะคะ อ้าว ฉัน ฉันคือหมายถึงตัวเรานะคะ ภาษาภาคกลางเราเรียกว่าฉันคือตัวเราเนี่ยแหละนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือก็จะเรียกว่า ข้าเจ้า ข้าเจ้าบ่ฮู้อะหยังเจ้า แบบว่าคือฉันไม่รู้อะไรเลยนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องละครนะคะ ต่างๆ นะคะ นักเรียนลองไปดูได้นะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเป็นข่อย ข่อยคือตัวฉันนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้ก็จะเป็นฉันเหมือนกัน แต่ว่าสำเนียงเขาจะไม่ใช่ออกฉันธรรมดานะคะ ชั่น อย่างเงี้ยนะคะ ออกประมาณอย่างนี้นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองไปฝึกแล้วขีดเส้นใต้ในหน้า 166 หน้า 167 ตรงนี้นะคะ นักเรียนไปขีดเส้นใต้ดูนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคาบเรียนต่อไปนะคะ นักเรียนกลับไปฝึกทบทวนดูนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ